การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 14 เดือนเมษายนครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการได้รับข่าวคราวที่ดีครับใครรอคอยข่าวใดนะฮะจะได้รับข่าวดีในรอบวันนี้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภครับนะคำพูดนะเป็นสีนะสีก็สำเร็จหรือดีงามครับเพราะฉะนั้นแปลว่าขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรกับใครนะฮะหรือใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเจรจาเรื่องธุรกิจจะประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดนะฮะวันอังคารครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับจินตนาการค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่พื้นฐานดวงปัจจุบันนี้มุมในเรื่องเกี่ยวกับการลงมือปฏิบัติยังไม่ดีเท่าที่ควรครับคนที่เกิดวันพุธนะฮะวันนี้ฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการจับเงินเยอะขึ้นมากกว่าเดิมใครค้าขายวันนี้ค้าขายดีเป็นพิเศษใครกินค่าคอมมิชชั่นนะฮะช่วงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะดิวลูกค้ารายใหญ่รายโตได้นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงต่างๆนะฮะบ้านเสียนะบ้านพังรถเสียนะฮะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุงสิ่งต่างๆจุดนี้ครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการนับเงินนะฮะแปลว่าภาพรวมของดวงนี้คุณมีมุมที่จะมีคนนั้นอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองโดยเฉพาะเพศหญิงจะมีโชคจากผู้หญิงหรือผู้หญิงให้โชคต่อตัวคุณเองในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะฮะเข้ามาในรอบวันนี้นะฮะหรือถ้าคุณดิวเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานอะไรก็ตามทีจะได้ดิวที่คุ้มกับสิ่งที่คุณลงทุนไปอย่างแน่นอนครับ